สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาทำเหยื่อดักหนูนะครับ สูตรนี้สูญพันธุ์นะครับ บอกเลย เราจะทำการคว้าแกบนะครับ คว้าไฟอ่อนๆนะครับผม ใช้กล้วยเพื่อความหอมครับ ดูสีแกบเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ต้องคนเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะไหม้ หอมมากเลยครับ เหลืองสวยเลย พอหนูมันได้กลิ่นมันก็จะวิ่งเข้ามากินนะครับ แค่นี้ก็ได้ที่แล้วครับ เราก็จะผสมข้าวเปลือก แล้วก็ข้าวโพด คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกับดักต่อนะครับ ผมจะทำเหล็กตัวนี้ใหม่นะครับ เราจะทำให้มันนอนไว้แบบนี้นะครับ เวลาหนูมาเหยียบ ลั่นแน่นอนครับผม นี่ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กันครับ ตอนนี้ตี 5:30 นะครับ มาดูกับดัก อากาศหนาวมากเลยครับ หมอกอย่างเยอะ โอ้ย หลังนี้ครับ ลั่นครับผม มีตัวหรือเปล่า ไม่มีนะครับ หลังนี้เป็นไง แล้วหลังนี้ก็ลั่นนะครับ เหมือนว่าจะโดนขโมยนะครับผม โอ้ หลังนี้โดนครับ หนูทองขาว มาดูเลยหลังนี้ โอ้โห หลังนี้ก็หลุดครับ แบบนี้มันหลุดหรือโดนขโมยกันแน่ครับผม สงสัยน่าจะโดนขโมยนะครับ ดูครับ ขี้หนูครับ ก้อนใหญ่มาก